สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ห้าร้อยห้าสิบสี่กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจนะครับผมดูแลถูกใจดูแลสนใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ นะครับผมตรงด้านบนนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผม สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจดูให้สนใจว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบสี่ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับ ซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อกลั่นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ หลวงพ่อกลั่นนะครับผมรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับ ท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมดูแล้วถูกใจก็ สอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่หนึ่งนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จรายการที่สองนะครับผมองค์นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการหมายเลขสองนะครับ องค์นี้เลยนะครับผมสามร้อยบาทนะครับพี่ๆสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับ รายการที่สองใน อี พี นี้นะครับพี่ๆสามร้อยบาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับพี่ๆรายการที่สามนะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมหมายเลขที่สามนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สี่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์เตารีดนะครับพี่ๆหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับด้านหลังต่อโค้ดศูนย์ห้านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์เตารีดนะครับผมหลังศูนย์ห้านะครับผมเปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ห้านะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับพระท่ากระดานนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมไม้เก่าแบบนี้เลยนะครับ พระท่ากระดานรายการที่ห้านะครับผมรายการนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับผมสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระท่ากระดานรายการหมายเลขที่ห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับนี่นะครับอันนี้อยู่ในเลี่ยมไม้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นรายการที่หกนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพระร่วงนะครับพี่ๆแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าปางอะไรนะครับรายการที่หกนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ รายการนี้นะครับผมสำหรับนะครับผมพระร่วงนะครับพี่นี่นะครับ เป็นเนื้อชิ้นเก่าแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่หกนะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับ เอาสามร้อยบาทแล้วกันนะครับผมสำหรับรายการที่หกใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่เจ็ดนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมพระ สมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมได้มาพร้อมกันก็ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้พร้อมกันเลยนะครับสำหรับรายการหมายเลขเจ็ดนี้นะครับผมองค์นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จ พิมพ์เส้นด้ายรายการหมายเลขเจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ทุกองค์ที่ได้เช่าบูชาไปก็จะได้รับตรงตามในคลิปวิดีโออย่างแน่นอนเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่แปดนะครับผมเป็นเหรียญเสมานะครับหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้สี่ร้อยนะครับ หมายเลขแปดนะครับผมเหรียญเสมาปู่ทิมอิสริโกนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับองค์นี้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับผม ฉลองอายุครบแปดรอบนะครับปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับพี่รายการนี้นะครับจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมปิดด้านหลังแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมตลับแบบนี้นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมเป็นเลี่ยมตลับแบบนี้เลยนะครับผมปิดด้านหลังนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับถัดมานะครับผมรายการที่สิบนะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆอันนี้จะมีปิดตาแล้วก็ เอ่อเป็นรูปหล่อนะครับผมลอยองค์นะครับสองรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆ เอ่อสี่ร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่โต๊ะใต้ฐานเป็นเงินด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นปิดตานะครับ รายการที่สิบนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทนะครับ สององค์นะครับผมได้รับทั้งสององค์เลยนะครับผมราคานี้นะครับ นี่นะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้สองดอกนะครับพี่ๆแล้วก็เป็นตะกรุดทองตรงนี้หนึ่งดอกนะครับ เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมปิดตาปลดหนี้หลังยันนะนะครับ นี่นะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับผมที่ผมได้เปิดแบ่งปันให้คู่กันนะครับผมสององค์สี่ร้อยนะครับพี่ๆนี่นะครับ รูปหล่อลอยองค์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการที่ สิบเอ็ดนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการหมายเลขนี้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ถัดมานะครับผมเป็นพระกริ่งนะครับผมรายการนี้นะครับ อันนี้ผมได้มาเจ้าของแกก็เก็บไว้ในกล่องแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระกริ่งรายการที่สิบสองนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับพระกริ่งปาวเรศพิมพ์ห่มคลุมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับผมสามร้อยอ่าสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ พระกิ่งปวเรศพิมพ์ห่มคลุมนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสามร้อยห้าสิบมานะครับผม สำหรับรายการหมายเลขที่สิบสองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สิบสามนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมองค์นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ เอาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ รายการที่สิบสามนะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสามร้อยบาทนะครับผม หลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับ รายการที่สิบสามใน อี พี นี้เลยนะครับพี่ๆสามร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อทองมานะครับพี่ๆรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับผม รายการที่สิบสี่นะครับผม นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสามร้อยบาทนะครับผม วัดสว่างท่าสี่นะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ เหรียญหลวงพ่อทองมาถาวโรนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมช่องทางการติดต่อได้ขึ้นไว้ให้ตลอดเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียนะครับผมรายการที่สิบห้านะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญมังกรคู่นะครับพี่ๆหลวงพ่อเอียนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ เป็นเหรียญนะครับผมมังกรคู่หลวงพ่อเอียนะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ พระครูยานวิราชนะครับผม หรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆหรือว่าท่านใดนะครับผมสนใจหลากหลายรายการนะครับ หรือว่ามีมุมไปต่อที่เท่าไหร่ก็ลองสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูได้นะครับพี่ๆยินดีนะครับ ยินดีพูดพูดคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับวันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อคงนะครับนี่นะครับวัดบางกระพร้อมนะครับผมขอบสตางค์นะครับองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อคงนะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆลาผลภูนทวีนะครับผมหลวงพ่อคงนะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับถัดมานะครับผมเป็นพระชินราชนะครับผมพิมพ์อินโดจีนนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อเปียกทองนะครับองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่เอาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระชินราชพิมพ์อินโดจีนนะครับผม เนื้อเปียกทองนะครับพี่ๆแบบนี้เลยนะครับผม สามร้อยบาทนะครับผมสำหรับรายการที่สิบแปดนะครับผมสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมใต้ฐานต่อโค้ตรงนี้นะครับผมสำหรับพระชินราชนะครับผมพิมพ์อินโดจีนรายการนี้นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นเบี้ยแก้นะครับพี่เบี้ยแก้รายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคาสองร้อยห้าสิบนะครับ เขย่าแล้วมีปลอดด้านในนะครับพี่อยู่ในเลี่ยมถักรวดแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมเป็นเบี้ยแก้นะครับ รายการนี้นะครับผม นี่นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ เบี้ยแก้นะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม สองร้อยห้าสิบนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมก็จะมีเป็นรูปหล่อโบราณนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็อีกองค์นึงก็จะเป็นจอบใหญ่นะครับพี่ๆนี่นะครับ คู่กันนะครับผมคู่นี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับเอานะครับเจ็ดร้อยนะครับผมคู่นี้เจ็ดร้อยบาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่รูปหล่อหลวงพ่อเงินกันเลยดีกว่านะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจท่านใดชอบใจก็อย่านะครับผม อย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาพูดคุยนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามนะครับ กันได้เลยนะครับพี่ นี่เป็นใต้ฐานนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นจอบนะครับผมเป็นจอบพิมพ์ใหญ่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมจับคอแบบนี้นะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินกับจอบใหญ่นะครับ คู่นี้เจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่ยี่สิบนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับพี่ในอันปาก้านะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคาสามร้อยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับพี่ สามร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ เป็นเสมานะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่นาคนะครับพี่ปิดตาเชือกถักนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับปิดตาเชือกถักนะครับผมหลวงปู่นาคหมายเลขที่ ยี่สิบสองนี้นะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ถัดมานะครับผมอันนี้เป็นพระชัยวัฒน์นะครับหลวงพ่อคูณนะครับพี่องค์นี้นะครับเปิดให้ในราคาสองร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับพระชัยวัฒน์นะครับ อันนี้เป็นองค์เล็กนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผม รายการนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผม สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็นนะครับพระสมเด็จทั้งสององค์นะครับจะมีรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีนะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามแล้วก็เป็นรุ่นแตกลายงานะครับพี่สองรายการนี้นะครับผมพิเศษแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีนะครับผมด้านหลังจะมีเป็นต่อโค้ดด้วยนะครับพี่ นี่นะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นี้นะครับผมคู่นี้นะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมได้รับสององค์เลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนี่นะครับด้านหลังนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อแตกลายงานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ขออนุญาตนำองค์พระออกมาลงกล้องให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีประทับตานะครับผม วัดระฆังนะครับผมลงไปในผิวเลยนะครับ นี่นะครับผม สำหรับรายการที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสองรายการนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมแต่หากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมหรือว่าเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้หรือว่าขอเช่าบูชาก็ได้นะครับตามช่องทางที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผม ไลน์ แอดนะครับหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับมีแอดตรงด้านหน้านะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับผมสาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ